สวดเพียง9จบเงินเข้าอย่างมหัศจรรย์ พระคาถาขุนแผนของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม อีกหนึ่งมนต์พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อกวยได้ทิ้งไว้ให้กับศิษยานุศิษย์ ผู้ใดได้สวดแล้วเปรียบเสมือนการเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาให้กับชีวิตท่าน การงานการเงินโชคลาภจะดีขึ้นอย่างไม่รู้ตัว พระคาถานี้สามารถสวดได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ก่อนสวดพระคาถานี้ให้ท่านระลึกนึกถึงหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามแล้วตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ ระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ นะมะ พะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้า และชั้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกู อยู่ทุกเวลาและลาตรี อิติสีกันหะชูชะโก โมกรุณา พุทธปานี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกระนิโย อิติปิโสภควานะลิติ อิติมานิยม หมั่นสวดเป็นประจำครั้งละ9จบนะครับ หรือถ้าไม่มีเวลา เวลาน้อยจริงๆ ให้สวดทุกวันพระครั้งละ9จบ จะเกิดโชคลาภอย่างมหัศจรรย์ การงานการเงินของคุณจะดีขึ้น ดุจอย่างผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้สวดพระคาถานี้เพียงแค่9จบเท่านั้น จากที่เขาไม่เคยถูกหวยมาเลย นานนับปี เพียงเขาได้สวดพระคาถานี้เพียง9จบ เขาก็ถูกหวย3ตัวตรงอย่างน่ามหัศจรรย์ โดยที่ผู้หญิงคนนี้ทุกวันนี้นับถือบารมีของหลวงพ่อกวยมาก ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้จนจบ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วครั้งหน้าพบกันใหม่ เราจะนำเรื่องราวดีๆ มามอบให้กับทุกๆท่านในครั้งต่อไป ขอบพระคุณครับ